ความวินาศสันตโลกำลังจะปุ้งเข้ามา
พุ่งเข้ามา
ในรูปแบบของเนื้อคู่ เนื้อคู่ของเจ้าคนนี้ เป็นคนที่ชั่วช้าสามาน จิตใจต่ำทราม บหันใจคนอื่น ลงตัวเอง แถมยังมีรูปร่างหน้าตาที่โชดชั่ว
โฉดชั่ว ส่งคืนได้ไหมคะ
ใจเย็นๆ อันนั้นมันก่อนที่จะเจอหนู แต่มันจะปินปอกปินแปก จากหลังตีนเป็นหน้ามือ
อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปจิตตวานิรุชันติเตสังโวปัสสุโมสุโข หมดข้อหมดโศกแล้วโยม
ต้องมาทำพิธีติงตองแบบเนี้ยทุกวันอะ โคตรน่ารำคาญเลยแม่
ถ้ายังหาเจ้ากรรมนายเวรมาโกนหัวบวชให้ลูกไม่ได้ ก็ยังต้องทำพิธีต่ออายุแบบนี้ทุกวันนะ อดทนหน่อยนะลูก
ไร้สาระชิบหาย
โยมเตรียมตัวกรวดน้ำรับพรนะ ยะถาวริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทิ
เป็นอะไรไหมเนี่ยลุง
อือหือใครสั่งให้สอนมึงเรียกคนแปลกหน้าว่าลุงวะ
ลุงว่าอะไรนะคะ
ครับ
สามารถรับชม UnlimitedLove The Series ได้ทาง YouTube MGI BEYOND ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบ นาฬิกาและรับชมเวอร์ชัน UNCUT บน onegrand.vip เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาเท่านั้น